ใครเอ่ย
น้องเก่งลายพราง
เก่งลายพรางมา
แล้วก็น้องต้น
นะครับ ต้นใบปอแล้วก็คุณนโมพี่เสือดุสิตเฮ้ยเสือดุสิตมาด้วยเหรอวะเจ้าวะ
อันนี้เป็นอินฟูที่พี่น้องรู้จักกันดี
นี่ครับ
วันนี้ผมวิลลี่ภาคภูมิใจ
ครับผม
นะครับที่น้องๆทีมงานตรงนี้
ครับ ฮะ
ในสายนักเลง
ไม่ได้ไปอย่าไปพูดสายนักเลงดิตอนนี้เขาเปลี่ยนภาคผีชีวิตไปแล้ว
เอา
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าสายม่านหลังเหล็ก
กันได้
เป็นน้องชายที่น่ารักครับ
นี่เลยนะครับนะ
นะครับ
คุณเก่งลายพรางคุณต้นใบปอคุณนโมพี่ไข่เสือดุสิต
ครับฝากอาซอกับอาเฮียด้วยนะครับ
นะครับนะ
น้องชายผมอยู่ตรงนี้
นะครับนะเผื่อใครมีเรื่องก็เรียกกับคุณเก่งกับคุณเสือดุสิตมาตบได้
อย่าเพิ่งห้าวนะครับเพราะว่าเก่งลายพรางเพิ่งออกมาจากบ้านหลังใหญ่นะ
นะครับนะ แล้วบอกว่าคุณเก่งลายพรางบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณวิลลี่ไปด้วยครับที่อำเภอ
ศรีสะเกษ
กันทรลักษ์
จ้า
นะครับนะถึงแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวเจอพี่ๆเจอครับเจอได้เลยนะ วันนี้ครับนาเสือดุสิตก็มาพบกับเปิ้ลบางบัวทองด้วย
เฮ้ย
นะนี่พี่เสือนะสวัสดีครับพี่เก่งลายพรางนะครับมาด้วยนะครับนะ
เฮ้ยพี่เก่งเขาจะมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
กูหลบก่อนโจทย์กู
รบก่อนอาจจะส่งไม้ส่งไม้ประกาศหน่อยประกาศหน่อยยังเก่งเลย
ต่อไปโต๊ะโต๊ะจะเจ้า
อะไรของมันวะเนี่ย
เดี๋ยวอะไรนะอะไรนะอีกทีสิ
เก่ง อะไรของมึงวะเนี่ย หลบกล้องหน่อยเจอครับพี่เก่งครับ
สวัสดีคร
เจอัครับ
บสวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้ครับ มาเลยครับ
อะไรไงครับนะอ๋อเขาบอกพูดไม่เก่งแต่ตบเก่งนะครับผมไม่เกี่ยวนะผมนะ พี่เก่งครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะแต่จริงๆแล้ว
ครับ
มาช้านิดนึง
ไม่ครับผม
ช่วงนี้เดินสายบ่อยมากตั้งแต่ออกมา จากโรงเรียนประจำ
ครับผมไปศึกษาวิชานะครับนะ
เดินสายบ่อยมากครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยจริงๆแล้วพี่วิลลี่คิดว่าผมอยู่ที่คลองสอง
ของสอง
ก็อยู่ใกล้ๆ
ครับ
ก็เลยชวนมาร่วมงานบุญงานนี้ด้วย
นะครับนะ
แต่จริงๆแล้วตอนนี้เราย้ายไปอยู่แถวพระรามเก้าอยู่แถวห้วยขวาง
อ๋อ อยู่ห้วยขวางแล้ว
ก็เดินทางมาไกลนิดหนึ่ง
นะครับนะ
ก็เลยมารีบอาบน้ำแต่งตัวมาเลย6 โมงเย็นละ
อันนี้อาบแล้วใช่ไหมครับ
กลัวจะไม่ทันอาบแล้วครับ
ครับผมนะ
ไอ้เคนมึงบอกพี่เก่งเขาหน่อย
ไป
ว่า
เวลาไลฟ์สดทำไมพูดโหดจังวะ
เขาไม่โหดมึงกลัวไปเองที่ผายเขาน่ารัก
วันนี้ก็มา
ครับ
ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมเป็นกำลังใจ
ครับพี่เก่งครับ
ให้กับพี่น้องชาวไทยที่เป็นทหารอยู่ชายแดน
ครับ ครับ
ที่กำลังสู้รบเพื่อบ้านเมืองของเรา
ครับแล้วก็มีจุดอพยพอยู่ด้วยนะพี่เก่งครับ
โอ้โหเยอะเลยวันนี้พอมาเห็นแล้วปลื้มใจมากๆเห็นของที่อยู่หน้าเวทีซึ่งมันเยอะมากๆถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่าส่วนหนึ่งส่วนเนี้ยซึ่ง
นี่เลยนะ ครับผม ครับ ฮะ ครับ
เราส่งไปเนี่ย
ครับ
เราเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องได้
ครับผม
แล้วก็ในส่วนตัวผมสามคนนั้นเนี่ยนะ
นะฮะ
อยู่ในแก๊งรถฮาร์เลย์ชื่อแก๊งว่า
ฮาเล่
Heaven Hill
อ๋อเฮลเวเฮล
วันนี้ผมอาจจะไม่ได้มีของมาแต่ว่าเดี๋ยวผมจะร่วมบริจาคกัน3 คนเดี๋ยวเน็ตทุยผม
ครับ โอ้
จะร่วมบริจาคกัน
นะครับนะ
6,000 บาทนะครับวันนี้
6,000 บาทนะครับเอาตบมือด้วยตบมือได้ด้วยนะครับนะครับนะ
ครับผมเดี๋ยวร่วมบริจาค
ครับ
6,000 บาท
ก็พี่เก่งอุตส่าห์ไปตั้งด่านมานะครับนะได้มา6,000 นะครับนะ
แต่ตั้งด่านเลยนะ
ได้ไหมพี่
ไม่ได้เป็นตำรวจ
เอาไว้
ไม่ได้เป็นตำรวจ
นะครับแล้วแนะนำทีมงานหน่อยแนะนำทีมงานหน่อยท่านแรกเลย
อันนี้คุณเสือดุสิตร่วมมาด้วยอ่ะ
เอาตบมือให้พี่เสือดุสิตด้วยตบมือหน่อย นะครับนะพี่เสือ
ให้พี่เสือพูดหน่อย
พูดหน่อยพี่เสือพูดหน่อย
นิดหนึ่ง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 เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้พี่น้อง
นิดนึงนะครับนะพี่เสือเชิญพูดหน่อยพูดหน่อยพี่เสือเชิญ
ก็อยากจะขอบคุณชาวไทยที่เป็นห่วงทหารกล้าตามชายแดนและประชาชนผมไปมาแล้ว3
ครับ
จังหวัด
3 จังหวัด
ผมไปที่ช่องบก
ครับ
แล้วก็สุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์
อ๋อไปที่ไปช่วยกันบริจาคหรือไปตบคนนะ
ไปช่วยเขา
อ๋อไปช่วยเขานะไปช่วยเขานะครับนะ
ผมไม่อยู่ชายแดนเลยนะ
อ๋ออยู่ชายแดนเลยแสดงว่าเป็นทหารคอยดูแลพวกศัตรู
ใช่ ก็เป็นประชาชนนี่แหละแต่ไปช่วยเขาเฉย
อ๋อไปช่วยเป็นจิตอาสานะครับนะของพี่เสือด้วย
แล้วก็ต้องขอบคุณทางตลาดไอยราแล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆทุกๆคนที่
ครับ
มีน้ำใจให้กับ
ครับ
ชายแดนเขาต้องการสิ่งของเหล่านี้จริงๆครับมากจริง
ครับ ครับจำนวนมากเลยจริงๆนะครับ ครับผมนะ
และคนนี้ใครนะครับพี่เก่งครับ
เชิญครับท่านต่อไปครับเชิญพี่มาครับ
เดี๋ยวเชิ ญคุณต้นก่อนก็ได้ครับคุณต้นก่อนคุณต้นก่อนคุณต้น
พี่ต้นนี่คุณหน้าคุณตาอยู่ขายครีมด้วยใช่ไหมขายครีมด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับจริงๆแล้วผมเคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ชั้น2ครับ
เคยเปิดอยู่ที่นี่แต่เจ๊งไปแล้ว
ครับ เจ๊งไปแล้วสนิทกับเฮียครับ
อ๋อรู้จักกับเฮียด้วย
ผม
อ๋อนะครับ
ใช่ครับสนิทกับซอกับเฮีย
อ๋อกับซอสนิทกันอยู่แล้ว
ดีใจมากน้ำตาจะไหลเลยว่าจะแกจำผมไม่ได้แล้ว
จำได้ดิโอ
ครับมาเจออีกทีหนึ่งผมอะไรก็ไม่รู้ดำไปหมดแล้วเนี่ย
นะครับนะ
เขาจะจำไม่ได้ได้ไงตอนที่เราย้ายร้านออกไปเราเอาของในตลาดเข้าไปหลายอย่างเลย
ใช่ครับพี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะก็เคยค้าขายอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
พูดถึงความเมตตาของเฮียสุวัสดิ์กับซ้อหน่อยเป็นไงบ้างที่นี่
ผมเห็นแกล้างจานกับลูกน้องอ่ะพี่
เฮ้ยพี่เจ้าของจะไปล้างจานได้ยังไง
สาธุผมไม่เคยโกหกครับเฮียเขาล้างจานผมงงเลยอ่ะ
ทำไมเฮียไม่เถียงเขาเลยครับว่าเฮียไม่ได้ล้าง
เฮียเขาก็บอก
ลูก ผมเชื่อว่าลูกน้องอะรักเฮียครับ
ราคาผม
ขนาดผมเนี่ยเผลอๆผมยังรักแกเลยน้ำตาผมจะไหลมาเจอแกเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ซื้อ
ผมเดินใช่ครับซื้อจริงผมไม่ตลกครับพี่
ครับผม
เดินเข้ามาเนี่ยผมเห็นเสื้อขาวผมดิ่งไปหาแกเลยถามเลยเนี่ยอ้าวถามทุกคนเลยเนี่ย
โอ้ นะครับ ครับ
จริงครับ
จำได้เลยนะครับนะขอบคุณนะ
ครับผมวันนี้
วันนี้มาจากไหนพี่เก่ง
มาไกลมาก
มาจากที่ไหนครับ
ของสาม
ไกลชิบหายเลยครับพี่ครับ
พูดถึงชีวิตเขามาไกลมากๆครับเมื่อก่อนนี้ก็ขายของถ้าเข้าไปติดตามเขาตั้งแต่ต้นๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมากมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาสู้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง
จากไม่มีอะไร
จนทุกวันนี้จากไม่มีอะไร
ทุกวันนี้
ตอนนี้เป็นหนี้หลายล้านแล้วฮะ ตอนนี้ก็มีบ้านสองหลังมีรถหลายคัน
ผมเคลียร์หมดแล้วพี่ผมไม่มีหนี้ครับ
ตอนนี้มีบ้านสองหลังแล้วก็มีรถหลายคันแล้วไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตอะไรเขาซื้อมาแต่ว่าซื้อมาจอดนะไม่ได้ซื้อมาขับซื้อมาจอดเลยฮะ รวยแล้วรวยแล้วทุกวันนี้รวยแล้วฮะแล้วก็
บริจาค นะ
เดี๋ยวพี่
มีคนเดี๋ยวให้พูดแต่ว่าเงิน
เอาหายไปไหนแล้วเนี่ยเอาตรงนี้
เดี๋ยวเงินส่วนนี้เดี๋ยวผมขอบริจาคขออนุญาตใส่ตู้เลยแล้วกันนะฮะ
ใส่ตู้ครับ
เมื่อกี้มีคนมอบไป200
เอาตบมือพี่เก่งลายพรางและทีมงานนะครับนะครับนะ
ขอบคุณครับผม
รอบนึงผมโพสต์ด่าคุณป้ามาลีทุกวันทัวร์เขมรมาลงผมแล้วในตอนนี้ อินกับสงครามมากครับ
ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่ในจุดนี้ไม่ได้มีแค่พี่น้องที่อยู่ในตลาดไอยรา
ครับพี่ ครับ ฮะ
แต่ก็ยังมีประชาชนพี่น้องประเทศไทยทุกคน
ครับ
ผมเลื่อนเฟซมาผมเลื่อน TikTok มาคือผมเข้าไปดูโซเชียลนะ
ครับ ฮะ
ผมเข้าไปดูตลอดแล้วก็ผมดีใจนะ
ครับนะ
แล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สู้เพื่อประเทศไทยแล้วก็คนที่ร่วมรวมการบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เดินทางไปยังชายแดน
ครับ ครับ นี่
แล้วก็เอาของเนี่ยไปช่วยพี่น้องชาวฐานเพราะว่าผมอยู่มาเนี่ยอายุ40กว่าแล้ว
ครับ นี่40 กว่าแล้ว
40กว่าแล้วผมเพิ่งจะเคยเห็นสงครามตอนนี้นะฮะ
ครับ นี่นะครับ
ผมไม่เคยพี่น้องผมไม่เคยเห็นพี่น้องประเทศไทยที่เคยรบกับใคร
นี่เลยครับนะ
แต่ว่าไทยนี้นะสงบนะฮะแต่ถึงรบไม่ขาด
ครับ นี่นะครับนะ
ผมจะบอกว่าถึงแม้อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวประเทศไทยทุกคนนะครับถ้าใครไม่ไหวแต่ว่าสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณนโม
ครับผม เชิญพี่นโม
พูดนิดหนึ่งครับพูดอะไรก็ได้ครับนิดหนึ่งแล้วก็ฝากการซื้อขายรถบ้านไปด้วย
เชิญครับพูดอะไรก็ได้ครับนะ นี่รถบ้านเลยนี่รถบ้าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารชายแดนและก็ผู้ประสบภัยทั้งหลายนะครับก็พูดไม่เก่งนะครับก็ขอฝากร้านเลยแล้วกันครับผมซื้อขายรถมือสองนะครับก็ถ้า
ครับ ชื่ออะไรพี่ชื่อนี่บอก
นโมครับนโมครับเต็นท์ชื่อพี่ไข่รถบ้านครับ
โอ้
ก็ถ้าใครจะซื้อขายก็ search คำว่าพี่ไข่รถบ้านได้เลยครับ
โอ้นะครับ
หาในเพจได้เลยครับขอบคุณมาก
นะครับนะกับพี่นโมรถบ้านนะฝากไว้ด้วยนะในเพจนะครับนะอาจารย์ครับนะอะไรนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่เสือพี่เสือพี่เสือ
ผมขอนิดหนึ่ง
ยังไงพี่นี่
น้องเสือผมเนี่ย
ครับเป็นไง
ขายมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงไหนบอกด้วย
โอเค อันนี้รถใหญ่อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ครับสนใจ
รถมอเตอร์ไซค์รถบ้าน
รถใหญ่กับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาดูได้เลยที่เพจ
พี่ไข่รถบ้านครับพี่ไข่รถบ้าน
พี่เสือฝากเลยครับฝากเลยครับนะ
ก็ขายอยู่เทพกุญชร42ครับ
อ๋อเป็นรถมือหนึ่งมือสองครับพี่
เป็นรถมือสอง
มือสองเนาะเป็นรถขโมยมาเนาะ
ไม่ขโมย
ขโมย
รถอะไรนะรถอะไรนะ
รถมือสอง
มือสองที่มันขโมยเข้ามา
เฮ้ย จะพูดเขาแบบเขาเรียกว่าเขาบริฟามาใหม่
นี่อย่างไอ้เปิ้ลเนี่ยไปออกได้ไหมสักคันหนึ่งไอ้เปิ้ลเนี่ย
นะครับนะมีอะไรอยากจะพูดไหมมีอะไรอยากพูดไหมมึงรู้จักกันไหมซูหลิงไหมซูหลิงกระดิ่งแตกไหม ไอ้เปิ้ลใช่
อันนี้เข้าใจ แต่ขิงมาก ขอใช้ได้หน่อย
นี่
เนี่ยหนึ่งพี่เก่ง
พี่เก่ง เก่งลายพราง
พี่เก่ง
เก่ง
เก่ง
ลายพราง
แต่พามพามพาม
ติ่งเลยไอ้ชิบหายนะครับนะ
อันนี้1 2 3เอาด้วยนาที1 2 3 5
เอาไปฉีดยากันดีกว่าไปฉีดยากับชิบหายพี่เก่งไหนๆพี่มาแล้วพี่เสือแล้วก็ พี่ต้นแล้วก็พี่ไข่พี่นโบสักเพลงได้ไหม
ขอสักหนึ่งเพลง
สักเพลงหนึ่ง
ผมอยากจะให้
อะไรก็ได้
ทีมงานตรงเนี้ย
ให้เด็กมันรู้ให้เด็กมันรู้
ร้องเพลงอะไรรู้ไหม ตรงเนี้ยเป็นนักเลง ผมขอหนึ่งผลงานเพลง
จะอยากจะฟังเพลงอะไร
ใจนักเลงครับ
สักเพลงได้ไหมเสือพี่เก่งได้ไหมใจเล็กๆมาไปใจเล็กๆหน่อยใจเล็กๆหน่อยนะครับนะ นะครับนะ นะครับนะ
อาจจะลองดูก็ได้นะ
ลองดูอาจารย์พี่ด้วยเอาด้วย
จริงๆแล้วเสียงไม่มีนะวันนี้
ร้องไม่ได้แต่เขาเต้นได้
โอเคเอาเต้นได้
พี่เก่งครับ
ร้องเป็นไหมช่วยกัน พอได้ไหม
ร้องให้สุดๆไปเลย
เชิญครับ มาด้านหน้าครับ
เสียงเส้นเสียงแย่แล้วนะตอนนี้ โอ้
ขอบคุณขอบคุณมากนะครับโอ้โหนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆครับนะขอบคุณที่ตั้งใจมานะวันนี้มี FC มาด้วย
โอ้ FC
นะครับถ้าเกิดใครจะมาชนของวันนี้ไม่มีนะวันนี้ไม่มี
นี่ไงมาแล้ว
ครับนาทีเลยครับ
โอเค
เชิญครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณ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 ครับ
อ๋อทีมงานภาคสนามขอถ่ายรูปด้วยทีมงานทุกคน
โอเค
ทีมงานภาคสนามเชิญได้ทุกคนเลยมาถ่ายรูปกันกับอินฟูเมืองไทยของเรานะครับทีมงานภาคสนามทุกคนเลยครับเชิญครับ มาถ่ายรูปสายันเชิญครับนะครับมาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เรียนเชิญครับซ้อครับซ้อครับซ้อเรียนเชิญนะสะดวก
เรียนเชิญซ้อกับเฮียด้วยแล้วกันนะครับ
นะไปถ่ายรูปหน่อยนะครับนะ
ถ่ายรูป
นะเป็นผู้เมตตาแบ่งปันพื้นที่นะครับนะ
โอ้สุดยอดเมื่อกี้ผมฟังแล้วนะ
นะ
ผมฟังแล้วก็น้ำตาจะไหลเหมือนกันที่
ครับ
เป็นถึงเจ้าของตลาดแต่ว่ามาช่วยลูกน้องล้างจานนี่คือไม่มีนะ
โอ้ผมก็ได้คนเชื่อนะบอก
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ซ้อ
เรื่องจริงครับผมเห็นกับตาครับ
โอ้สุดยอด
แล้วผมจะขี้เกียจทำไมนะ
นะครับเฮียมาแล้ว
เฮียเชิญเฮีย
นี่นะครับ
เฮียเชิญเฮียด้านหน้า
ผมไม่น่าเชื่อว่าเฮียจะไปล้างจานให้ลูกน้องได้ นะครับ
คนเขาบอกว่าคนทำบุญเยอะๆหรือว่าคนดี
ครับ
ทำยังไงกี่ปีกี่ปีก็ไม่แก่สักที ดูเฮียยังรออยู่เลยแล้วก็ซอยังสวยมาก
ถ่ายด้วยนะถ่ายเดี๋ยวผมอยากนั่ง
เฮียกับซ้อมอยู่ตรงกลางดีกว่าครับผมว่าอยู่ตรงกลางโอเค
เฮียกับซ้ออยู่กลางไอ้เปิ้ลลงไปข้างล่าง
โอเค
อยู่แล้วพอนะให้อยู่นะเชิญครับเชิญครับทีมงานนั่งลงได้นะ ครับอย่าแย่งกันนะครับนะ นั่งไปพร้อมนะครับทีมงานนะครับติ่งวิดีโอนะครับแล้วก็ทีมงานไลฟ์สดด้วยนะครับ เราจะถ่ายรูปที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
นานไปฮะ
นานไหมพี่
นานไปฮะ
นะครับในด้วยความตั้งใจของพี่น้องทุกคนเลยนะครับอินฟูระดับประเทศไทยวันนี้มาส่งกำลังใจกับนักรบชายแดนไทยของเรากับทหารกล้าของเราแล้วก็ดูดีผู้ศูนย์อพยพนะครับนะที่รองรับความช่วยเหลือด้วยความเมตตาของท่านเจ้าของพื้นที่นะครับนางซอพัชรินและก็เฮียสุวัสดิ์ครับนะครับพร้อมไหมครับพร้อมหมดทุกคนนะได้ภาพทุกคนยัง นะครับเอาหัวใจได้ไหมหัวใจได้
ได้ครับ mini heart mini heart
mini heart mini heart ด้วยพร้อมนะครับจับจานะ mini heart 1 2 3
โอเคคร
ชัดเจนนะครับโอัเคครับ
บขอเสียงปรบมือให้เฮียกับซอสครับ